Buck ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ มีทั้งรุ่นที่เป็นยอดนิยมเข้ามาเติมสต็อก แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ดีไซน์ใหม่ มีให้เลือกมากมายจุใจครับผม มีรุ่นอะไรบ้าง มาดูกันครับ Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสอง ก็เข้ามาเติมสต็อกเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเล่มที่แฟน Buck นะควรจะมีสักเล่มหนึ่งครับผม ก็เลือกขนาดที่ท่านเหมาะกับมือท่านนะฮะ ถ้าเกิดมือขนาดใหญ่ขนาดกลางครับ ก็แนะนำตัวที่เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ใครที่มีมือขนาดเล็กนะครับ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งสอง ครับ มีด Buck นะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันนะครับผม รับประกันตลอดชีพนะครับ มีด Buck ทุกเล่มครับผม มาในกลุ่มของมีดใบตายครับ เป็นมีดที่สวยงามสุดๆจริงๆนะครับ ซองคุณภาพสูงหนานะครับ ทำจากไม้แท้นะครับ กัน แล้วก็ก้นเนี่ยเป็นทองเหลืองสวยงามมากๆนะฮะ ตัวใบมีดก็เป็นทรงใบมีดแล่นะฮะ เจียใบมาสวยงามมากๆ เล่มนี้นะครับ แฟนพันธุ์แท้ไม่ควรพลาดครับ เล่มที่หลายๆคนรอคอยนะ ซองครับ เช่นเดียวกันครับ คุณภาพสูงมากนะครับ แข็งแรงนะครับ สวยงามนะ คุณภาพดีนะครับ จะเป็นมีด full tang นะฮะ ซึ่งเราสามารถจะเห็นตัว full tang ของเขาเนี่ยได้ตลอดของด้ามเลย แล้วก็ปัดเงามานะฮะ ทั้งใบและก็ด้ามฮะ สวยงามมาก ตัวด้ามเป็นใบมีดเป็นไม้อีโบนี่นะฮะ ทรงใบก็เป็นทรงมีดแล่นะครับผม เหมาะสำหรับคนที่มีมือขนาดเล็กหรือขนาดกลาง พกพาได้อย่างสวยงามมากๆ เล่มนี้ Buck หนึ่งศูนย์สอง Woodsman นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับงาน Hunting แล้วก็งาน Fishing ครับ ตัวโครงสร้างของมีดเนี่ยเป็น Full Tang นะครับ ตัวด้ามของเขาทำจากวัสดุที่เรียกว่า phenolic ครับ ตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับ ทรงใบนะครับ เป็นทรง clip point นะครับ งาน Skinner เนี่ยทำได้ดีมากๆ มาพร้อมกับซองนะฮะที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี สวยงามครับผมเล่มนี้ Buck หนึ่งศูนย์สาม Skinner ชื่อก็บอกแล้วครับว่าออกแบบมาสำหรับงาน Skinner นะครับผม นะ ตัวซองก็สไตล์ Buck ครับ แข็งแรงสวยงานเรียบร้อยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นมีดใบตายนะฮะเป็นโครงสร้าง full tang ทรงใบครับ Skinner นะฮะ วัสดุของด้าม ทำจาก phenolic นะฮะ มีทั้งกาดกันนิ้วแล้วก็กาดที่ตัวท้ายด้ามนะครับผม เป็นมีดที่สวยมากๆ แล้วก็ตัวด้ามของเขาครับ ยังมีความหนาครับ จับได้กระชับมือในทุกการใช้งานนะฮะ สวยงามจริงครับเล่มนี้ มาถึงมีดเล่มใหญ่ใจดีของ Buck ครับผม นี่คือ หนึ่งสองศูนย์ General ใหญ่บึกบึนนะครับ ซองสวยงามครับผม นะฮะ ตัวนี้ แค่ พกพานี่ก็ เรียกได้ว่าเป็นเป้าสายตาจริงๆ เป็นมีด full tang นะครับ ทรงใบเนี่ย จะเรียกว่าเป็น clip point นะครับ ด้าม phenolic นะครับ เหมาะมือมากๆครับผม ด้ามใหญ่นะฮะ จับเต็มไม้เต็มมือ นะครับ มี สิ่งที่เรียกว่าร่องเลือดนะฮะตรงนี้สองด้านนะครับ สวยงามจริงๆครับเล่มนี้ อันนี้แค่ พกในแคมป์ก็ สุดๆแล้วครับ มีดพับ Spitfire ก็เข้าแล้วครับ Spitfire นะฮะ เป็นมีดที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆนะครับ ล็อก เป็น lock back นะฮะตัวนี้โครงสร้างของตัว body ของเขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ใบมีด สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ แล้วก็ทรงลักษณะของการเจียใบเนี่ยจะเป็นเจียใบที่เป็นงานอเนกประสงค์นะฮะตัวนี้ ตัวล็อกแข็งแรง body แข็งแรง นะครับ มีมาสองขนาดให้เลือกครับผม มีขนาด ใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะฮะ ก็เลือกตามความชอบได้เลยครับ มาดูในกลุ่มมีดที่ผลิตที่จีนเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้ระบบล็อกเขาจะเป็นระบบล็อกแบบใหม่นะฮะตัวนี้นะครับ การเปิดครับก็คือ เป็นแบบ thumb stud นะครับแบบนี้ ตัวนี้โครงสร้างแข็งแรงมากๆนะฮะตัวนี้ หนามากๆนะฮะเป็นมีดที่มีน้ำหนักครับผม แล้วก็ตัวล็อกของเขานะเขาออกแบบมาใหม่นะฮะ เวลาเปิดก็คือเปิดด้วย thumb stud เวลาปิดนะครับ ต้องกดปุ่ม นะครับ แล้วก็ปิดไปนะฮะ ก็เป็นดีไซน์ที่ เรียบหรูนะครับ ตัวคลิปสูงนะฮะ คลิปนี้ก็คือไม่ใหญ่เลยนะครับ เป็นคลิปที่ผมคิดว่าเวลาพกเหมาะกับ เสียบเข้ากระเป๋าเนี่ยจะ เนียนมากๆนะฮะ แล้วตัวด้ามของเขาครับ ก็ยังมีการปาดในส่วนล่างทำให้การจับนะฮะ จับได้เข้ามือมากๆเลยนะครับ ตัวมีดก็ นะตัวใบครับก็คือเจียใบเป็น hollow ก็ใช้งานได้นานครับ คมจัดตลอดนะครับ มีมาให้ทั้งขนาดปกติแล้วก็ขนาดเล็กครับ นอกจากนั้นก็ยังมีลายด้ามที่เป็นแบบคาร์บอนมาให้เลือกด้วย อีกเล่มหนึ่งครับที่ถูกใจผมมากเป็นการส่วนตัวเลย เพราะว่าเป็นมีดพับที่มีขนาดใหญ่นะฮะ เปิดปิดได้นี่แบบเฉียบคมมากๆนะฮะ ทรงใบครับ อันนี้เรียกว่าทรงใบ cleaver หรือบางคนก็เรียกว่าทรงใบมีดปังตอนะครับผม เป็นมีดที่มี คมตรงทำให้การตัดเนี่ยเป็นงานเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆ ตัวใบของเขายังเป็นเหล็ก ดี ทู ด้วยนะฮะ ตัวนี้พิเศษจริงๆนะครับ ระบบล็อกเป็น liner lock นะครับ แล้วก็ตัวโกร่งนี่ค่อนข้างจะโล่งนะฮะ ตัวคลิปนะครับเล็กนะครับ เวลาพกกับกางเกงเนี่ยเหมือนกับเราเหน็บปากกานะฮะ โครงสร้างของตัว body นะก็แข็งแรงมากๆ แล้วก็ งาน clearance ของการผลิตเนี่ย ต้องบอกได้ว่าเนียบจริงๆนะครับ เล่มนี้ผมถูกใจเป็นการส่วนตัวเลย Buck Trace รุ่นใหม่ครับ ดีไซน์มาสำหรับงาน Tactical เปิดง่ายด้วย flipper แบบ Ball Bearing ตัวใบเป็นใบสแตนเลสทำจากเหล็ก เจ็ด ซี อาร์ สิบเจ็ด เอ็ม โอ วี นะครับ ปัดผิวมาเป็นแบบ Stone Wash ทรงใบของเขาเป็น Tanto ครับ ตัวด้ามครับเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ยังมีการเจาะรูนะฮะทำให้ได้ทั้งความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักที่เบามากๆนะครับ ระบบล็อกของเขาเป็น liner lock ครับ ล็อกได้อย่างมั่นใจนะฮะ ตัวคลิปครับเป็นคลิปสูง และก็เล็กนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะสลับซ้ายขวาได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะถนัดมือซ้ายหรือมือขวา ก็เป็นมีดที่ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นมีดที่น่าสนใจมากๆเล่มหนึ่งเลยครับ มีมาให้เลือกหลายสี สอง ขนาดครับ Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ Slim Pro ที อาร์ เอ็กซ์ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบมีดคลาสสิกอย่าง Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ยังนิยมวัสดุที่เป็นวัสดุของ modern นะครับ นี่คือตัวรุ่นพิเศษครับ เป็น Slim เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ ตัวใบของเขานะครับ ทำจาก เอส สามสิบ วี อบชุบด้วย Paul Boss นะครับ กลไกครับหนักแน่นมากๆนะฮะผม แล้วก็ตัวคลิปของเขาเป็นคลิปที่สูงนะครับ รมดำนะครับ เป็นเล่มที่แตกต่างจากรุ่น Slim ปกตินะครับ ด้วยกลไกที่หนักแน่นนะครับ แข็งแรงทนทาน นะครับ และใบที่เป็น เอส สามสิบ วี รุ่นนี้ เด็ดจริงๆครับ นอกจาก หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ยังมี หนึ่งหนึ่งสอง ครับ เป็น Slim Pro ที อาร์ เอ็กซ์ เช่นเดียวกันครับ วัสดุทั้งสองเล่มนะฮะทำจาก จี สิบ ครับ เป็น จี สิบ ที่ทำเป็น ด้ามนะฮะทำให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงมากๆครับผม เล่มนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งที่น่าใช้มากๆ ถ้าใครชอบดีไซน์นะครับ ดีไซน์เดิม แต่ว่าวัสดุ modern สองเล่มนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับ Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ Hunter Sport Pro มีดคลาสสิก วัสดุพรีเมียม มาพร้อมกับกล่องนะครับ สวยงามครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวด้ามของเขาเป็น โอ ดี Canvas Micarta นะฮะ ตัว body นะครับ ตัวโครงทั้งหมดนะทำจากอลูมิเนียม ใบมีดยาวเท่ากับ Buck หนึ่งศูนย์ ปกติ มี thumb stud นะครับ ระบบล็อกเป็น lock back นะครับ ตัวคลิปมีคลิปสูงครับผม เป็นมีดที่คงความคลาสสิก ในขณะที่ได้วัสดุที่พรีเมียมและก็น้ำหนักเบา เป็นมีดที่ คุ้มค่าที่สุดเล่มหนึ่งเลยครับ ครับ นี่คือทั้งหมดของ Buck ในปีนี้ ผมเชื่อว่าจะต้องมีรุ่นที่คุณถูกใจและเหมาะกับคุณแน่นอนครับ